พูดอยู่จะสามพันหลายรอบแล้ว
บักกันนั่นมันคือบ่หมาว่ะ
ผู้ใด
บักยูบัวใหญ่แหมมันไม่ใช้บักกันนั่นน่ะ
ผู้ใด
บักยูบัวใหญ่แม่ก้อยมันคือบ่มาน้ำแน่บักกันนั่น
ผู้ใดคะนี่
มันบ่มีอย่างงูมันบ่มีอย่าง
ถามดิ
บ่แมนบ่แมนมันใช่ค่ารถแหม
จากแล้วบ่มีคอยคอย
โอ้ยอย่างเบา
เออที่นั่นที่นั่นนางยุทธชนะเนี่ยมันฆ่าไปทีละคนก็ได้เพื่อน เออ
แม่นบ่กุ้ง กินมันแท้อะไรเอียน
แท้ปะแท้ว่าทำแท้ปะแท้แล้ว
เออ
แถบอ
ไม่พูดก็ฟาวนะ ไม่พูด
ไม่พูดก็เปล่านะเออ
เออ
ต้องคุยอ่ะเออ
ผู้ใดเบาอยู่ผู้เดียวนี่ต้องชนะใช่ไหมไม่
ใช่ใช่ใช่
เบาเสียงอยู่คน
ไม่ไม่
หนิงหนิงห
เดียวเลย
ใช่อ่ะ
นิง
กูมางานเนี่ยกูยังไม่ได้จ่าย
หนิง หนิง
ไม่จ่ายเลย
ฮะ
ขอหน่อย
ใคร ใครใครไม่จ่ายเงินก้อยเหรอ
ที่บอกอย่างว่าลืม
มึงต้องบอกให้คน
ทองคำแม่ก้อยแมันบอ
บอ
เต
ก้อยไม่จ่ายอะไร
แม่ตัก
ก้อยไม่จ่ายอะไร
โอ๊ยกูเอาไปสักเกาหลี
กุ้งตอบนะกุ้ง
เอาพูด เอา
ขอเวลานอกค่ะ
มันต้องพูดเข้ากันเออ
อ่า เด็กหญิง
เพื่อนเพื่อนข้างในถามจี้ให้เพื่อนตอบด้วยก็ได้
เด็กหญิงกุ้งไม่มีสติสัมปชัญญะเลยค่ะออกมาค่ะ
จริง ๆ นะกุ้ง
กูไม่เอาแล้ว
ไม่เอาจริง ๆ ใช่ไหม
ไม่เอา
จริง ๆ ใช่ไหม
ให้ก้อยซะ
จริงไหมล่ะ จริงไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน
จริงไม่จริง
ให้จริงเหรอให้จริงไหม
มึงไม่เอาจริงๆใช่ไหม
กูไม่เอาแล้ว
มึงไม่ได้ไหมมึงไม่เอามึงไม่เอาจริงๆใช่ไหม
กูให้ตอบจริงหรือไม่จริง
จริง
ทำไรในกลุ่มมาดิ
เชิญค่ะ
มาดิมาดิ
ออกมาออกมามึงออกมา
ตัวร่มก็ได้
คนอะไรตายสองรอบแล้วเนี่ย
โอเค โอเค กุ้งกุ้งกุ้ง
ออกไปยังนี่
กุ้งรับกุ้งรับวันนี้เออมาไกลมาไกลตอนนี้
รับวันนี้เลยค่ะ รับนี้เลยค่ะเย
ตอ้นนี้จ่ายค่าน้ำมันสองหมื่นแล้วตอนเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะสองคนนี้มาฆ่ากัน ไม่ต่างคนต่างมี
ขอขอขอ
เอา
เนาะ
ลูกค่ะ
มึง
ปล่อยเลย
ขอลูกค่ะ
มึงมึงเอาไปเลย เออ
เออ
ขอลูกด้วยค่ะ
ลิ้นข่าวว่าเสียงมึงดีดี
เอาพูด ไปเลยค่ะ
คือผมมีเงินได้ได้คุยกันเมื่อกี้เถียงกันอยู่
เออ กูก็ไม่มี กูไม่จ่ายด้วยซ้ำกูมาวันเนี้ยกูไปกินฟรี
เหรอมึงคือขี้หายแกมึงคือบ่ใจ
แม่บ่ล่ะหนิงแม่บ่ล่ะพระใจอย่าง
ตาม
ว่าจ่ายอย่าง
ตามตามนิงด้วยจ่ายอะไร
มึงคือบ่จ่ายมึงคือบ่
ว่าจ่ายอย่าง
นิงไม่มีสากรนิงนิงไม่มีสากรเท่าไหร่
จ่าย ฮะอะไรนะ
นิงไม่มีสากรเท่าไหร่
มึงถามให้กูหน่อย
นิงมันนี่สากรเท่าไหร่นะ
ให้มันขากัน ปล่อยมันมันหา
ถามถามก่อนแล้วมันไม่นี่สากรเท่าไหร่ถามมันนี่
มึงต้องเอาอะไรไปใช้ใช้หนี้สากลเหรอมึงเอาอะไรไปใช้
กูไม่มีอะไรไปใช้เลย
ไม่ใช่
กูไม่อยากไปใส่เลย กูไม่จะเป็นหนีต่อไปอยู่เลยเออ มันเพิ่มมูลค่า
เอาเอาอย่างงี้เอาอย่างงี้
เพิ่มมูลค่า
แพตตี้แพตตี้แพตตี้ผู้หนึงไหน ผู้หนึงได้เก้าอี้ผู้หนึงได้เงินเอาเอาอย่างหนิงเอาอย่างหนิงเอาอย่าง
เอาเก้าอี้
ก้อยสองเงินบ่แจกเลยแจกเลยเดี๋ยวแจกเอง
เงิน เงินน่ะอีหนิงเอาเงินไหมมึงเอาเงินไหม
กูจะเอาเก้าอี้
อันนี้มีอยู่จากบาทนี่เอาอี
กูมีไม่กี่บาทไปตีมันขาย
บอบบี้จักบาท
มอสมึงช่วยกูหน่อยกูอยากได้เก้าอี้
ทีนี้
เพื่อนไม่รู้
ฉันจะเพิ่มปล่อยปล่อยฉันจะเพิ่มความยากให้มีสองคำ
เอาไว้ออกกล้องเลยเด้อ
เออ
อ่าหันไป
อ้าว พร้อม
ลามลาม
บั